สวัสดีวันนี้เกมลิฟต์แดงเกม Roblox นะเลย ปึ้งปึ้ง ยังไงอย่าเพิ่งเปิดเลย
ขำอะไร
เงียบครับ อะไรนะ
เขินอะไร เนาะ
อะไรนะเพื่อน หยุด
อายุเท่าไหร่เนี่ย
ไฟเทน เมมเดีย
ก็ ก็บอกไปในคลิปแล้ว
โรงงาน
จำไม่ได้เหรอ
เข้าไปเฮ้ย ทำไมตกแมป เฮ้ยเพื่อนตกแมป
คลิปที่เป็นไวรัลที่สุดอะ
ช่วยด้วย
คลิปที่ตื่นมาแล้วแบบว่าตกใจมาก
ต้อง reset เกม เออ
โอ้อะไรวะเนี่ย คนดูคนกดเพียบเลย
เออต่อยโอเคเข้ามาใหม่
คอมเมนต์
มานี่ไม่ไป
ใคร
หนึ่ง เบร
ยังไม่เห็นสักที
เบคอนเข้ามาไม่ทันอุ้ย
คือ
อะไรอะ เข้าไปไป เข้าไปมีอะไรไหม
ทิ้งขยะตามเธอนี่ไง
เพื่อนเราไปซ้ายกันดีกว่า ใช่ ไม่แย่ว่ะตามเพื่อนไปดีกว่าเพื่อนโชคดี หรือเปล่า
ไม่ดื้อหรอก
เพื่อนไม่ใช่แล้วเนี่ยมันทางตัน
เด็กดีเด็กไป
ไม่ใช่
อืม
หาทางเนี้ยจะได้ถูกแน่เลย อุ๊ยไม่ทันแล้ว อุ๊ย เฮ้ย
ไม่รู้อ่ะทายไม่ถูกอ่ะ
เฮ้ยอะไรอะ
สัก ยี่สิบเก้าแล้วมั้ง
อุ้ย Slender Man เพื่อนเฮ้ยปิดมันเออ
ใช่ไหม ไม่ถึง
เฮ้ยนายช่วยอะไรไม่ได้เลยอะไรอะ
ห่างกันสิบปีเลยนะ
ซี ชีสใหญ่
ก็รู้เลย
เหยียบหัวเลย ปึ๊บ โอเค โอเคเฮ้ยอุ๊บกระโดด กระโดดมันผิด เฮ้ย เกือบตายอุ้ยเหยียบหัวนี้ได้
โอ้ ไม่ดื้อจ้า จะได้รู้ไงว่า
เฮ้ยอะไรอะ
ครูนิสัยแบบไหน
คนที่สองมาแล้วอู้
อาจจะรักก็ได้ก็ได้
คนที่สองมาแล้วเร็วเร็วเร็ว เข้ามาเออนั่นแหละ ชีสใหญ่
พูดอะไร
ย่ำจะกิน
เป็นคนตลกนะเนี่ย ไปด้วยกันได้
โอเคเขาไม่มี
แต่รอให้หายไข้ก่อนนะ
อะไรเนี่ย ว ยู แอล หนึ่งแปดสี่ห้า
บอกเป็นคนตลกนะเนี่ยไปด้วยกันได้แต่รอให้หายไข้ก่อน
เบ เบีย อะไรเนี่ย อุ้ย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  มันบักบักบัก ดูนอตสแกนเพื่อน ใครสักคนมีไหมเนี่ย
ยังไปด้วยกันได้
วิ ยานเอเลี่ยนโอ้โหโอ้โหโอ้ my god โอ้โหอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อือหือ
แล้วไงอะ
อือหือ
ทำไมอะ ทำไมเราก็คิดว่า
โอ้โห โอ้โห
ทำไมอะ
อะไรวะเนี่ย เพื่อน
อืม
ตกแล้ว โอ้
คนเหรอ
ทำไมมันแย่อะไรขนาดนี้วะเนี่ย
แล้วมันนอกใจเราอะ
โอ้ยเพื่อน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 
มันดีแล้ว
โอ้โห ฝ่ายไหน
ก็ไม่แน่ว่า
โอ้มันพูดเดิมไม่อ่านดีกว่า
คนคนคนหนึ่งอาจจะนอกใจเราหมดเลย
ให้เพื่อนๆไปอ่านเองนะ
มันไม่ได้ดูที่หน้าตาหรอก
จิบเหยียบหัว เพื่อนเปิดเร็วๆกดกดกด กดรัวๆเลยกดกด อืมอันนี้กดปุ่ม
ให้เลยนะ
กด กดชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นสิบสาม เฮ้ยชั้นสิบสามเปิด อะไรอะ เพื่อน คืออะไรอะ
มันเป็น มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลเนาะ หรือเราไม่มีความคาดหวังนั้น
แกไม่ต้องมีความยิ้มเลย
เพราะว่าเรายังไม่ได้เป็นอะไรกัน
อุ๊ยอุ๊ยอะไรอะ
อืม
ฮะ
โอเค
ลงไปไม่ได้
อืม
ลงไป เฮ้ยนั่นลิฟต์ของเรานี่นะ
ใช่นะ ตอนนี้เริ่มจะเกลียดมันละเพราะมันเริ่มทำทำลาย
แสดงว่าเราต้องเป็นคนที่
ข้าวของที่บ้านแล้วเนี่ย
อุ้ยอุ้ยเออ
ชอบ ชอบแมว
ลิฟต์แห่งความโชคร้าย
ชอบเลี้ยงเองนะแต่ แต่ที่มันมีปัญหาเนี่ยคือมันเป็นแมวมาจากไหนไม่รู้
หนึ่ง เบอร์
คือไม่ได้เลี้ยง
นี่เข้าไปตึ๊ดตึ๊ด
เพราะว่าตอนเนี้ยที่บ้านมีหมาตัวหนึ่ง
ตอนนี้มันมีอะไร
เราจะเลี้ยงได้ถ้าเลี้ยงนะกัดตายแน่ก็เลยตัดสินใจไม่เลี้ยง
เอ้ยกลับมาอีกแล้ว โอ้เด้ เมื่อกี้เรียบเราพังนิดหน่อยเอาซ่อมไม่ทันอะและ
เพราะว่าเมื่อก่อนแม่ชอบแมว
คุณไปไหนมา
ชอบเลี้ยงแมวอืม
เราไม่ว่าง
แต่ทีเนี้ยพอมีหมาปุ๊บ ก็เลยเลี้ยงไม่ได้
เหยียบ อือหือ
อืม
เรียบแบบ วิโปเกมอน หน่อยจะต้องใครอะ สู้เลยสู้กันเลยแบ็คเบดฉันฉันเชียร์นู่น
โอ๊ย โดนไปแล้วหนึ่งดอก
โปเกมอนเอาฆ่ามัน เอาไป
ทำ
อ่า
อะไรเออไม่คิดว่าจะเป็นคนพูดเก่งนะเนี่ย
เร็วแบ็คบีด
ดูจากทรงแล้วคิดว่าน่าจะเป็นคนแบบ
บีดเร็ว เชียร์แบ็คเบดสิไอเบคอน
เฉยๆแบบไม่ค่อยพูดอะไรเงี้ย
อะไร เกวิน
ดูจากทรงอะนะดู
โซน เกลียดอ่านว่ะ no เกวินในแพ้
ดูแบบน่ากลัวเลยแหละ
เฮ้ย ไอ้นั่นแพ้เป็นไงกระจอกกระจอกเหยียบหัวเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบน่ากลัวแบบดูเหมือนแบบว่า
นี่คนผู้หญิงใครเป็นคนเล่นเมื่อกี้
มี มีการเอาจริงอะแบบ
หยุดพูดหยุดหยุดรีบเหยียบมัน
เออจะว่ายังไงอะ
เฮ้ยเมื่อไหร่เราจะได้เป็นคนเลือกบ้าง
เออใช่ใช่ใช่ ใช่มีการเอาเรื่องอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมาคุยปุ๊บ
อุ้ยอะไรอะ
เฮ้ยไม่ใช่อ่ะ
ฉลาม อุ้ย อุ้ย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  เฮ้ยหวัดดีคุณ
แบบลืมหมดแล้วเลยอ่ะ
เฮ้ยเอาไปพายุหมุนดีกว่าอุ้ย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 ฉลามเต็มเลย
คือพอคุยปุ๊บแบบ อ้าว ภาพที่เราเห็นคือแบบหายไปหมดเลยอะ
ฉลาม
แล้วสรุป
ใครกล้าออกไปบ้างเพื่อนนายออกไปเลยเบคอนไปด้วยกัน
ที่นั่นเลยเหรอ
เพื่อนมันอันตรายมากขอเข้าไป
ทำไมไปทำงานที่นั่นน่ะเป็นตำรวจเหรอ
ฉันกล้าหาญ
ตอนนี้อยู่กรุงเทพเหรอ
เข้าไปในปากมัน
แล้วทำงานอะไรอ่ะ
อุ้ย ฮ่ามันงับเพื่อนไปแล้ว <laughs> ตายเลย ทำไมเจ้านี่มันพูดแต่คำเดิมๆเนี่ย
ทำงานโรงงานแถวไหน
อีนูบ ไอ้พวกเขียวๆเหลืองๆมันคืออะไรเนี่ย
อืม
อืม
อ้าว
ฉันว่าฉันกดปุ่มไม่หมดเลย
แล้วถึง
ปิดนะ อุ้ย ทำไมหน้ามันชอบอย่างนี้เนี่ย
ที่ทำงานโรงงาน
กดห้า
อืม
อุ้ยฉันของบ้าง
เอาดี
ฉันน่าจะได้นะ
ๆอย่ามา
ฉัน ถ้าฉันถ้าผมไม่ได้อุ้ยได้
สรุปไปงานอะไร
โอเค
อืม
เหลือง
ทำงานอะไร
เหลืองอะไรอะ อ๋อเขียว ฟ้า แดง
โรงงานอะไร
เขียว เหลือง ฟ้า เขียว เฮ้ยเขียวเหลือง
ไปให้รอดนะ
เขียว
ไปให้รอดนะ
แดง เฮ้ย easy ทำไมมันง่ายขนาดเอ้ย
เขาเรียกไปทำงานโรงงานแล้วนะจะถามอีกนะ
ใครชนะ
เงินเดือนเท่าไหร่
easy มากเลยนะ โอ้โหเย่
อายุเท่าไหร่ เข้ากะไหม ฮะเข้ากะไหม ชื่อบริษัทมา
เกมผ่าน
ไปให้รอดเอาให้รอดอ่ะเอาให้รอด เอาให้รอดยังยัง ไม่เยอะ
ร้านค้าก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ
ถามสาวนะ ทำไมแบบ
เจ็บไปจด
แบบแบบลองต้อสาวดูว่าได้ทำงานโรงงานแล้วก็ยังจะคุยด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อุ๊ย อะไรอะ มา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 
หืม
อุ้ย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 
ก็ ไม่ได้ว่าอะไรทำงานโรงงานก็ไม่ได้ว่าอะไร
You're not alone
อืม
ต้องเหยียบพวกเขาไว้หรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
เหยียด cat
เป็นโรงงานก็เป็นคนไม่ได้ทำงานโรงงานมาก่อน อืม รู้จักโตโยต้ารู้จักเปล่า
ทำไมมันหน้ามันคัสเลย
เขาอยู่
เก๋มากไอ้นี่คืออะไรลองซื้อสิ
โตโยต้า ที่จีน
ร้าน
อืม
มันคืออะไร
โรงงานผลิตอะ
โอ้โห
เป็นสาวโรงงานมาก่อน อืม อืม ไม่ได้เลือกคุยหรอกว่าจะต้องเป็นเครื่องราชการเป็นหัวเกรียนเป็น อะไรพวกนี้ คือเห็นใน TikTok มันมีเยอะ
วู้ท่าที่หนึ่ง
เจ้าชู้นู่นนี่นั่น วงการตำรวจทหารจริงมัน อ่ะจริง คือแบบวงการหัวเกรียนเจ้าชู้แล้วก็ คือเท่าที่เท่าที่ดูมา มันจริงๆเลยนะ จริงเลย
เอาละครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
แล้วแบบ
ว้าว
มันไม่เกี่ยวหรอกว่าทำงาน
อะไรเพื่อนโอเคจบ